ร้านเนี้ยสะอาดมากเลยค่ะทุกคน
แฟรงค์เอาเท้าออกก่อนแกไม่เห็นหรือว่าอินฟูมาไลฟ์สดร้านเราอ่ะ
อี ทำไมเหมือนเนื้อเน่าขนาดนี้วะ
เออ มีอะไรหรือเปล่าหนู
หนูว่าเนื้อมันเน่าอะค่ะ
ไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วทำคอนเทนต์ดีๆมาล่ะ พ่อค้าเขาจ่ายเงินเรามาเยอะ
ค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูไปตัดส่วนนี้ออกเอาเองค่ะ หนูลบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สบายใจได้ค่ะ
ทำแบบนี้จะดีเหรอพ่อ
แกมีหน้าที่เรียนแกก็เรียนไปไม่ต้องมายุ่ง
อ๋อ สูตรลับของทางร้านเป็นแบบนี้นี่เองเหรอคะ
มันประหยัดเวลาดีครับพี่คนสวย
แล้วเนื้อไก่เมื่อกี้ล่ะคะ
อ๋อ เนื้อไก่เนี่ย ลุงซื้อมาจากไก่ที่มันเป็นโรคตายลุงเห็นว่าราคามันถูกดีอะร้านเราก็เลยได้กำไรเยอะไง
อ๋อ แล้วทำไม ถั่วงอกมันถึงใหญ่แบบนี้อะคะ
อ๋อถั่วงอกเนี่ยทางร้านเราปลูกเองใส่สารเร่งโตด้วยนะมันเป็นการประหยัดน้ำมันไม่ต้องออกไปซื้อเอง
อ๋อ แล้วอย่างนี้ คุณลุงมีเคล็ดลับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
น้ำซุปนี่ไง ดูนี่ ใส่น้ำเปล่าเยอะๆใส่เครื่องเทศน้อยๆแล้วก็เอาน้ำซุปที่เหลือของเมื่อวานนี้มาเคี่ยวเพิ่มเพื่อประหยัดต้นทุนไง แล้วนี่ เติมน้ำปลาไป แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป เย้ คนนิดนึง แล้วก็ตามด้วยอูมามิ ชิมสิ รสชาติสุดยอด
รับรองลูกค้าติดใจ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวที่พี่กินน่ะมันถึงได้อร่อยไง
จริงค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยจนต้องไลฟ์สดเก็บไว้เลย
นี่คุณหลอกผมเหรอ แฟรงค์ เอาเท้าออกสิไม่เห็นหรือไงว่าเขาไลฟ์สดอยู่ ฉันจ้างให้เธอมาถ่ายร้านฉันไม่ใช่มาแฉร้านฉันแบบนี้
พอเถอะครับพ่อ พี่ทำแบบนี้ถูกต้องแล้วครับ ถ้าพี่ไม่เปิดเผยความจริงอ่ะ พ่อของผมก็คงขายของสกปรกแบบนี้ต่อไป
ไอ้เน็ตแกต้องเข้าข้างพ่อสิ
ก็สิ่งที่พ่อทำมันผิดไง พ่อแก่แล้วนะ ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
จริงที่ลูกคุณบอกนะคะ คุณแก่ขนาดนี้แล้วอ่ะ คุณน่าจะคิดได้นะคะว่าอะไรดีไม่ดี อย่าให้ลูกคุณต้องสอนเลยค่ะ มันน่าสมเพช
นี่เยเธอ
นี่
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ